ด่วนที่สุด ตำรวจปสบุกจับนานาไรบีนาคาบ้านพักข้อหาฉ้อโกงประชาชน ครับผมข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อช่วงเช้าวันนี้วันที่ สาม ธันวาคม คือการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ บกปส ได้นำกำลังบุกเข้าควบคุมตัวบุคคลในวงการบันเทิงชื่อดัง นั่นก็คือนางสาวนานาไรบีนา พิธีกรและดาราสาวชื่อดัง วัย สี่สิบห้า ปี ถึงบ้านพักย่านพระโขนงครับ ข้อหาและที่มาของคดี ผู้ถูกจับกุม นานาไรบีนา หรือนสไรบีนาอินทชัย สถานที่จับกุม บ้านพักส่วนตัวย่านพระโขนงกรุงเทพ ข้อหาสำคัญ ฉ้อโกง ความผิดตามพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน มูลเหตุ การจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นตามหมายจับ หลังจากมีกลุ่มผู้เสียหายหลายราย ได้เข้าแจ้งความต่อกกสี่ บกปส ให้ดำเนินคดี โดยมีรายงานข่าวระบุว่า มีผู้เสียหายจากการถูกหลอกให้ร่วมทำธุรกรรม จนได้รับความเสียหายเป็นเงินรวมมูลค่าสูงถึงกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ย้อนรอยคดี ดารานอฉาวงการ คุณผู้ชมหลายคนคงจะจำได้นะครับว่า ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวอักษรย่อ ดารานอนอรบนหรือดารานอหนู ที่ถูกกล่าวหาว่าไปชักชวนเพื่อนดาราและบุคคลสนิทมาลงทุนในธุรกิจบางอย่าง แต่สุดท้ายกลับได้รับความเสียหายอย่างหนัก เพื่อนดารากลุ่มนางฟ้า มีรายงานข่าวจากสื่อหลายสำนักระบุว่า ผู้เสียหายในคดีนี้มีทั้งบุคคลทั่วไปและคนดังในวงการบันเทิง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเจนี่เทียนโพสุวรรณซึ่งเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มแก๊งนางฟ้า ที่มีรายงานว่าอาจสูญเงินไปถึงหลักร้อยล้านบาทจากกรณีนี้ สัญญาณเตือน ก่อนหน้านี้เพื่อนสนิทในกลุ่มแก๊งนางฟ้าหลายคน อาทิ เจนี่ เจนสุดา พอล่า คริส และวุ้นเส้น ได้ทยอยกันเลิกติดตามอินสตาแกรมของนานาไรบีนา ซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญญาณของการตัดขาดความสัมพันธ์ที่ผิดใจกันอย่างรุนแรง โพสต์สุดท้ายก่อนถูกจับ สิ่งที่น่าสนใจคือ ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่บุกควบคุมตัวในช่วงเช้า นานาไรบีนาได้มีการโพสต์ข้อความยาวเหยียด ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อคืนวานนี้ สอง ธันวาคม โดยมีใจความสำคัญว่า ตัวนานาเองขอถอยออกมาเพื่อจัดการและแก้ไขเรื่องส่วนตัว ให้ลีกสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น แม้จะต้องถอยมาอยู่ข้างสนาม แต่หัวใจยังคงอยู่กับ วาย บี แอล เสมอ ซึ่งเป็นการประกาศถอนตัวจากโครงการหนึ่งที่เธอกำลังทำอยู่ และดูเหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณถึงการต้องไปจัดการกับเรื่องส่วนตัวที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ ก่อนที่รุ่งเช้าจะมีข่าวการถูกจับกลุ่มเกิดขึ้นครับ สรุปสถานการณ์ล่าสุด นานาไรบีนาถูกควบคุมตัวไปยังบกปส เพื่อทำการสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ถือเป็นข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการบันเทิงไทยในช่วงส่งท้ายปีเลยครับ เราต้องติดตามกันต่อไปว่า การสอบสวนจะนำไปสู่การขยายผลคดีอย่างไร และนานาไรบีนาจะออกมาชี้แจงหรือให้การในชั้นศาลอย่างไรบ้างครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อข่าวนี้อย่างไรบ้างครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ